สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 1 รายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้าสภาพสวยนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ที่เบอร์ 0946022291 ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะมาดูสินค้าตัวจริงสามารถปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ปิดการขาย 1 รายการนะคะ โครงสยามคูโบต้า NC 131 คันนี้เป็นตัวนูนนะคะ ลูกค้าอำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ รับสินค้าเองมีส่วนลดให้นะคะ ถ้าจะส่งมีบริการจัดส่งค่าขนส่งคิดตามระยะทางเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ 094906022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ